ครับสวัสดีครับ พบกับเราครับช่องแม่น้อยหน่าน้องเพชรจ้าแฟมิลี่นะครับผม นะครับ แดดร่มลมตกค่ำแล้วครับ จะค่ำแล้วครับดูครับ ลูกชายเพิ่งได้นอนครับทั้งวันเลยครับ นอนแล้วครับเพิ่งนอนเมื่อกี้นี่ครับ เพราะว่าทำงานทั้งวันครับ ผมตัดต้นไม้นะครับแม่แม่ ก็เลยไม่ได้นอนนะครับผม <laughs> ดูครับ ถ้าจะง่วงมากเลยนะครับ เพราะว่าทั้งวันไม่ได้นอนครับ คุณแม่ก็เดินไปเดินมาครับ <laughs> นอนตอนค่ำตะวันเหยียบนะครับ ถ้าผู้เฒ่าผู้แก่ว่าก็นอนนอนแรงครับ <laughs> นอนยามแลงครับ ตะเว้นสิเหยียบได้เพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะครับ อันนี้บ่ได้นอนเด้ครับ ไม่ได้นอนก็เลย ยอมครับทิ้งตัวครับ เมื่อตอนเงียบสงัด เพราะว่า เรียบร้อยแล้วครับ ต้นไม้ฝั่งนี้หมดไปแล้วนะครับ ผม ก็ยังแต่ทำบ้านของควานพดนะครับ ผมพอดีช่างเลิกงานพอดีครับ ผม เพชรจ้าก็เลยได้หลับครับ ไม่รู้หลับจริงไม่จริงนะครับ ดูนะครับ กระดิกหูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ครับ ไผว่าให้นอนยามค่ำเนาะลูกเอ้ย นอนยามค่ำจังได้เพิ่นมันว่ามันบ่แม่นแนว น้ำยังไม่อาบเลยครับ นอนแล้ว ถือว่าสุดยอดครับมื้อนี้กับการอึดครับผม จนทิ้งตัวครับ โอ้โหเฮ้เฮ้เนาะลูกเอ้ย คุณแม่ห้ามปลุกนะครับผมคุณแม่อย่าปลุกลูกนะครับ หลับปุ้ยอาปากโซโวครับผม อาปากโซโวอ้าวหางกระดิก <laughs> หลับบสนิทเลยนะนะนะ หลับไม่สนิทเท่าไหร่นะครับ หูยังกระดิกอยู่ครับ อ้าวเสียงอะไรอยู่เนาะแต่รถ ตกใจไหม ตกใจไหม เอาเอา ตกใจตกใจไม่ตกใจครับ น่าจะนอนต่ออีกครับผม <laughs> สงสัยดูครับนอนง่าย <laughs> ดูการนอนน่ารักนะครับผม ตุมุติมิครับ น่ารักมากครับ ดูท่านอนนะครับ ท่านอน เลยคิดว่าจะไม่นอนนะเห็นเล่นอยู่ครับ แป๊บเดียวครับกลับมาหลับ จ้อย วันนี้โอ้ได้หญ้ามาอย่างอร่อยเลยครับผมพอดีไปเกี่ยวหญ้าครับวันนี้ อากาศร้อนคุณแม่ก็เล่นน้ำลายนะครับฟู่ฟู่ฟู่อยู่นะครับผม ดูเด็กน้อยน่ารักนะครับ พอตื่นขึ้นไม่ธรรมดานะครับ เวลานอนนี่ น่ารักครับ <laughs> เวลาตื่น นอนบ่หลับแท้ครับนอนไม่หลับแท้นะครับนี่ก็เลยดูแล้วครับ นอนเหมือนกับครึ่งหลับครึ่งตื่นนะครับดูครับ ครึ่งหลับครึ่งตื่นนะครับแต่ก็ถือว่าเพลียมากนะครับ ยังไม่ตื่นยังไม่ยอมลุก ขี้เศร้าครับตอนเย็น นี่แหละผู้เฒ่าว่านอนยามแลงนี่ลูกเอ้ยตะเว้นเหยียบมันบ่อยากลุกเด้มันเป็นสลึมสลือเด้ <laughs> เป็นสลึมสลือไหมลูก เอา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  มึง สิอึใส่ที่นอนลูกจังไดอุ้ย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  เอาเอาเอาจะได้ เดินไปเดินมาหมุนไปหมุนมาจะมาอึใส่ที่นอนลูกได้ไง แล้วตอนเย็นลูกจะได้นอนตรงไหนใช่ไหม ลูกชาย เออนู่นต้องหันไปฝั่งนู้นสิลูกอยู่ฝั่งอีกฝั่งแม่ก็ต้องหันตูดไปฝั่งนู้น เออ คิดว่าคืนนี้ค่ำนี้น่าจะไม่นอนง่ายนะครับผมน่าจะ เต็มเหนียวแน่หรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ ว่าลูกชายเอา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  ดูนะครับดูดูดูทำลูกดูทำดูดูมือ ไปล้วงตูดล้วงอะไรลูกปุก ผมยังง่วงอยู่คุณแม่ผมยังไม่อยากตื่นเห็นไหมนะครับ <laughs> ยังบอกผมยังไม่อยากตื่นผมยังไม่อยากตื่น <laughs> แม่นว่าลูก ผมยังไม่อยากตื่นคุณแม่ ตาชำเลืองมาอยู่นะครับ ตาชำเลืองมานิดๆครับลืมตาก็ชำเลืองมาครับ แต่หนูไม่ตื่นใช่ไหมลูกหนูไม่ตื่น หนูอยากพักผ่อนนะครับคุณแม่นะครับ ดูนะครับดูการนอนนะครับ เลือเสียงมึงครับเพราะว่ามื้อนี้ ถึงไปงานวันเกิดนำเด้เพื่อน เอาเพื่อนเยอะ พี่ๆเยอะครับพี่ๆแม่ๆเต็มไปหมดครับ กลับมาก็โดนเสียงตัดไม้ทำบ้านนะครับผมก็เลยไม่ได้นอนครับ ก็เลยต้องมาหลับเอาตอนเวลานี้แหละครับเวลาเลิกงานครับผม เวลาเลิกงาน ของ หลายๆท่านครับผม ไม่รู้ว่าเสียงอะไรตึกตักตึกตักก็ยังไม่ตื่นนะครับผม เออ ไปไหนไม่หน่อย เดี๋ยวมาต่อไลฟ์สดเอาแบงค์มาให้ด้วยนะ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมาเอาแบงค์มาด้วยเดี๋ยวจะไลฟ์สด ครับผม ว่า มาหน่อยว่าถามทำอะไรพ่อลือก็ถ่ายคลิปลูกชายให้แม่แม่ดูนะครับผมเออ โอเคนะครับแม่แม่นอนนานมากนะครับผม อืม เอาเอาเอาเฮ็ดอย่างนั้นนั่นนั่น ดูครับนี่วิธีปลุกครับตื่นจ้อยเออผมยังไม่ตื่น เห็นไหมครับแม่เขา นี่แหละครับ ทำลูกปลุกครับ ลูกยังไม่อยากตื่นเลยเด็กหน่อยเลย นี่ละนอนยำแรงลูกเอ้ยแม่โตกะปลุกดีผด อ้าว ก็ผมไม่อยากตื่นใช่ไหมคุณแม่ ใช่ไหมลูก บอกแม่น้อยนะผมไม่อยากตื่น ผมไม่ได้นอนอ่ะให้ผมนอนเต็มที่หน่อยครับ ผมอยากพักผ่อนอ่ะ ผมอยากพักผ่อนครับคุณแม่ใช่ไหม ครับพอลือขอบคุณครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านครับผม ที่คอยเป็นกำลังแรงใจให้นะครับช่องแม่น้อยหน่าเพชรจ้าแฟมิลี่นะครับผม ขอขอบคุณครับ อะไรลูกหิวใช่ไหม โอ้ยมึงตะเวนจ้าพ่อพี่น้องเลยอด จ้าเลย เวลาพบค่ำครับ ลูกชายหลับนี่ครับผม อะไรลูกปวดมึงเมนาโชว์แล้วเออ โชว์แล้ว เสียมือหาอย่างลูก กินทั้งวันครับแม่น้อยหนาครับ อย่ามากวนลูกนะครับ ให้ลูกพักผ่อนเต็มที่ ครับสำหรับคลิปนี้ครับก็รีบขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อแม่แม่ครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับขอบคุณทุกๆคะแนนครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ที่มอบให้ครับ แม่น้อยนาน้องเพชรจ้าแฟมิลี่นะครับผม อย่าลืมครับซอยกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจดีๆครับสำหรับช่อง YouTube ทุกช่องครับผม ขอขอบคุณครับ ทางองค์การสวนสัตว์ครับผมที่เอื้อเฟื้อสถานที่ครับผมครับสวัสดีครับ